กายที่สงแงจัวรีเตอร์กดร้องอาภาวพระเยซู หมายพระเยซูไอ้ยังไงอาจารย์เอาซ้ำยุยังมันตื่นสำลองหวกตมาลอง แต่พระเยซูไอ้ยังไงหลังแต่ผู้สร้างพระจัวยะปะอำอามันอองนปตพระคัมภีร์ท่อ จัวรีตไอ้ยังไงเกือปรักพระจัวยะเตเอิกอภาวเอิกกำกึดเอิกเรียงเอิกเดียนเตหะ ก็ท่อเกือแม่ปารักปุยแฟนเนื้อแฟนมาอย่างรักปะโกเต พระเยซูไอ้ยังไงหลังอีลอกไปอาปะเฮยูยังท้อ มาแม่จัวรีท่ออุกดเฮยูยังปีอาพระเยซูแกดแม่ไม้พระเยซูไอ้ยังไง เอามาเป็นย่อปุยแฟนเนื้อแฟนมายะมะ กำท่อพระเยซูยวกเรื่องลังตีเหลืองกายปุยยิวที่ปุยออกน้ำเมืองสงเงียสำเอ็นยวงเตะ ก็ท่อไม่หอกมาบวนคระแห่ปูนไปจอนน้องลูคัวอาเปงใบโมระป้อซ้ำยุ่ม มาแม่ไก่ปุรหิตที่ปุย ออกน้ำยูเตกันตอวิหารต่อเมืองรา สำเอ็นยวงเตะ ระแมโยโมท่าอย่างให้แคทอุแกโยแกมห้องเวง ก็ท่อไก่แม่ที่ปุ้ยมาพี่ช่วยปุโรหิตแม่โยโมท่าอย่างให้แคทแม่อุแกโยแกมห้องเวร้อง พ่อแม่แต่ยังให้ไก่ปุยสมาเรียงที่ปุ้ย ปุยสมาเรียฮะแม่ปุยยิวให้ล็อกตะโปเตแนวเขกา มาแม่ปุยสมาเรียถ้าแม่โยโมท่าอย่างให้หลักเผาหนึ่ง ต่อเฮียวหลังคำท่อฮาวเปลียจะเตะโยกหนึ่งแผง ฮาวแม่น้ำมันจะเตะตั้งหนึ่งแต่งคำท่อป้อแต่งตะผุ ยวกโมระหวักหนึ่งลาจะเตะคำท่อเมืองเฮียวตะเบิงน่ะ แม่นฮอกตะเมืองได้อย่างให้เฮียวไอ้โตโรงแรมท่า แม่กงมาซะยังให้อายังให้ละจัวโรงแรมให้สตางค์ให้พอแม่เนียนม้อยลาลุยสะแงะพอแม่สะแพร่ม้อยหมายเสียปืนมาอุป้อปืนมาแม่เอาสัมบอกแมงละมะ คำท่อพระเยซูหมายจัวริตะ ปุยละโอยปุยเอ้ยอามาเป็นปีมาปุยแฟนเยอะแฟนมาอย่าปีโซท่อ มาแม่จัวริตะยังให้อีมาปีช่วยปีโซท่อ พระเยซูได้ยังไงเฮลอยู่ยังท่อนี่ก็ได้
เนี่ยไม่ปาตะเลืองให้ ข้อที่หนึ่ง ธรรมจารย์ห่ออามันพระเยซูยังมัน ยุมันของไม่ยังห่อ ข้อที่สอง กฎบัญญัติยาพจัวอามามัน ข้อที่สาม ยุมันธรรมจารย์ห่อของมันพระเยซูยังให้ ปุยเฟนเยยาเออามาเป็น ข้อที่สี่ ตะเลืองปีหูพระเยซูอำกึดมันงวน ข้อที่ห้า ปุยสมาเรียห่อ อำแสดงรักติละเปียเมโซหอยังมัน ข้อที่หก แมทพระเยซูอีโฮยหูเหลืองอำอาหละธรรมจารย์หอยังมัน เนี่ยไม่ปะพึกเกือปะเรียกอภาวเอิงตะเลืองให้ ข้อที่หนึ่ง ยุมันปุโรหิตเมียเลวีเขาอุจวยปุยเซาหอ ข้อที่ 2 ยุมันปุยซะมาเรียหอเขาช่วยปุยเซาหอ ข้อที่ 3 ยุมันพระเยซูเขาฮู้เรื่องให้ละธรรมจารย์ ข้อที่ 4 เป็นปีมาปุยไฮ ปีกดเกลือพระจัวเอรัก
ญะไมปะ เพื่อสำเฮจอปัง ข้อที่ 1 กายอุปสรรคเมียญะกืดปะปิอุลอกมันอวน ปีเกือก็ปะอุกวดจวยปุยไฮ มาแม่อำซำยูปะยางมัน เราอุปสรรคหอ ข้อที่ 2 ตะเลืองเฮยก็มาอำซำแสดงมาญารัก เมียจวยปุยไฮ อำซำยูมายางมันอวน ข้อที่ 3 ตะเลืองเฮยก็มาเลียนประโยคมันอวน
เลียนประโยคมันอวน ข้อที่ 1 พระเยซูรักปุยเครื่องปุยเอิง มาแม่กดเกือกวนเตะ กายจีวิตตะญารักตะลวด ข้อที่ 2 เอะปืนมาโยงปะเครื่องยะพะจัว ติยางนอง มายางมูปุโรหิต เมียมูเลวี ตะเลืองไฮ กายเตอปิเปียน ปืนอูเอะสำแดงญารักเตะออกละปุย ข้อที่ 3 พระเยซูมายังปุยซะมาเรีย ปีไมจพาวมละมูเอะ ตะเลืองไฮมูเอะมาปะปิมาบ มาแม่อูปะปืนจวยโกเตะ มาแม่พระเยซูเลยตะโลกไฮ เพื่อจวยมูเอะลวด